ภูมิใจในอาชีพ ไม่สนแม้ใครมองตกอับ เปิดบ้านจอยชวนชื่น หลังตกงาน ผันตัวเป็นแม่ค้าตามตลาดนัด เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงตลกมากฝีมืออีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยเลยทีเดียว สำหรับจอยชวนชื่น หรือแสงดาวทรงแสง เธอมีผลงานด้านงานแสดงมากมาย โดยส่วนใหญ่จะได้รับบทเป็นตัวละครเรียกเสียงหัวเราะ สร้างสีสันให้เนื้อเรื่อง ซึ่งผลงานที่ทำให้เธอโด่งดังมากๆ นั่นคือซิทคอมเรื่องเฮงเฮงเฮง ซึ่งปัจจุบันสาวจอยชวนชื่น ได้ผันตัวเองไปเป็นแม่ค้าขายขนมตามตลาดนัด และตามงานวัดต่างๆ ซึ่งไม่เพียงแต่ขนมเท่านั้น จอยชวนชื่นยังขายน้ำส้มคั้นควบคู่กันไปอีกด้วย เพื่อหารายได้เสริมจากงานแสดงที่ลดลงไป แล้ววันนี้ทางทีมงานของเราจะขอพาไปชมบ้านของสาวจอยชวนชื่น โดยหลังจากที่ซื้อบ้านหลังนี้ได้ใช้เวลาในการตกแต่งประมาณปีกว่าถึงจะเข้าอยู่ และอยู่บ้านหลังนี้มาประมาณสิบกว่าปีแล้ว ซึ่งสาวจอยได้เปลี่ยนบริเวณสวนหย่อมและศาลานั่งเล่นให้กลายเป็นฟาร์มปลาไว้ทางด้านข้างของตัวบ้าน ที่มีมูลค่าถึงตัวละหมื่นบาท เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของครอบครัวที่สร้างรายได้ได้ดีเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเราจะไปชมบ้านของสาวจอยกันเลยดีกว่า ว่าจะสวยและน่าอยู่ขนาดไหนไปชมกันเลย จอยชวนชื่น ยอมรับงานหด ทำรายได้ไม่พอกิน ผันตัวขายขนมตามตลาดนัด ยันมีสมองและสองมือ ไม่คิดยืมเงินใคร ล่าสุดกำลังมีผลงานซิทคอม จอยชวนชื่น เป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกที่มีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย ซึ่งในวันนี้ จอยชวนชื่นในวัย สี่สิบเจ็ด ปี ก็ยังมีผลงานบ้างประปราย แต่ก็ไม่มากเท่าเมื่อก่อน ล่าสุด จอยชวนชื่น ก็ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวในเอนเตอร์เทน เพื่ออัปเดตเรื่องราวชีวิตที่ตอนนี้ เจ้าตัวหันมาเปิดร้านขายขนมควันทะลัก ขนมรูปแบบใหม่จากเกาหลี โดยมีหน้าร้านที่ตลาดนัดมะลิเมืองทองธานี จอยชวนชื่นเล่าว่า งานในวงการบันเทิงทั้งงานแสดงและงานตลกเริ่มน้อยลงตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อีกทั้งสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดี ตนจึงหันมาทำอาชีพค้าขาย มีรายได้เพียงวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท หรือ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท ก็ต้องทำ เพื่อเป็นค่ากับข้าวและค่าใช้จ่ายของลูก ต้องประหยัดทุกอย่าง มีบ้างที่เดินห้างเพื่อผ่อนคลาย แต่ก็น้อยลงกว่าแต่ก่อนมาก ตนไม่เคยน้อยใจโชคชะตาหรือโทษใคร เพราะตนเองเป็นนักแสดงอิสระ ทางต้นสังกัดก็ต้องใช้นักแสดงในสังกัดก่อน ส่วนตนนั้นก็ยังรับงานแสดงเรื่อยๆ งานลิเกก็เคยรับ เพราะพี่ชายเป็นหัวหน้าคณะ แต่ล่าสุดมีซิทคอมเรื่องใหม่ติดต่อมา คิดว่าน่าจะมีรายได้ดีขึ้นในเร็วๆนี้